ก็โอเคครับผมอยู่กับผม SUPDOL วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแผนที่ทุกคนจะนำไปไต่แรงค์ เอ่อแผนนี้ก็เป็นแผนที่เล่นง่ายๆ เป็นแผนที่ธรรมดา แต่เล่นโคตรง่าย ใช้แข่งใช้อะไรก็ คือแบบใช้ได้เลย ครบเครื่องนะบุกก็ดี รับพอได้ ก็ไต่แรงค์ไปถึงได้ถึงนี่ ดีหนึ่งก็ไหวจริงๆเป็นแผนที่ผมเคยใช้ไต่ตอนอยู่ดีหนึ่งด้วย <coughs> ก่อนอื่นก็ไปดูไฮไลท์การเล่นแผนนี้กันก่อนนะครับผม แผนนี้ก็จะมีกลางรับหนึ่งกองหน้าจะไอ้ไม่ไม่ทุกคนเมื่อกี้ เมื่อกี้มันมีผิดพลาดกันได้ครับ นี่เคียซ่าเคียซ่า เทนเทนมาแล้วเทนมาแล้วเทนหยุดไว้ได้เทนจะไม่ไม่ไม่ผมบอกแล้วแผนนี้มันดีแผนมันดีนี่ผมแฮร์รี่เคนฝากมาคุณกุลิตลุกมันมีผิดพลาดกันได้ครับผมเคียซ่าฝากที่เดอะบอยมาที่ลุกุลิตลุกุลิตออกข้างนี้ลูกนี้สวยๆสวยๆเปิดมาหลุยดิอาร์ตหมงไม่ได้คืนได้คืนได้เดอะบอยปั่นโค้งๆเรียบร้อยแผนมันดีครับทุกคนแผนนี้เป็นไงคือสังเกตเลยเราต่อบอลแล้วแบบมันจะแทงช่องง่ายนี่สังเกตข้อแรกเลยแล้วเมื่อกี้เลยทำให้เรามีโอกาสได้ประตูครับผมมา <coughs> ต่อปึ๊บเดอะบอย <coughs> ฝั่งตรงข้ามก็ใช้แผนเดียวกับผมนะตอนนี้อยู่ดิวิชั่นสี่ผมไม่ค่อยได้เล่นแรงเลยเฮ้ยเอ็มปาเป้ไม่ได้โดนโดนโดนอาโนดเอ้ยไม่ใช่อาโนด <laughs> คาร์ลอสอาโนอะไรขึ้นมาแบบนี้แล้วก็แทงให้เคียซ่าแบบนี้ก็ได้ครับผมแทงแล้วไงต่อแทงแล้วก็เปิดโค้ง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 โอ้โหเต็มโอ้โหอันนี้พลาดเลยส่วนใหญ่ให้กับ เอ เอ็ม เอฟ ฝั่งเราแล้วก็ชิ่งชิ่งไปหากองหน้าหรือชิ่งไปหาปีกฝั่งเราก็ได้โอ้จะอะไรอะเมื่อกี้เฮิบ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 เฮ้อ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 ใส่ก้อยมานี่ไงปึ๊บลูดกูลิดมาแล้วหลุยยัด double touch มาปึ๊บแฮร์รี่เคนปึ๊บเดอะบอยออกมาเคียซ่าอีกแล้วเคียซ่าโอ้โห chop turn เมื่อกี้ก็กด double touch แต่โคตรสวยเห็นไหมมันจะแทงออกปีกง่ายมากครับผมแผนนี้ผมต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บแทงมาหลุดหลุดเลย หาตัวส่ง ปึ๊บ ฝาก ยกแบบนี้ก็ได้ เป็นไง แล้วก็ยกอีกรอบ ข้ามหัวหม่ง เต็ม เต็มเสา เต็มคาน อาโท อย่างสวย แฮร์รี่เคน <laughs> แต่ถือว่าดี ถือว่าดีแล้วครับผม มัน คือแผนนี้มันเล่นได้หลายแนวอ่ะ เอ้ยจะ โอ้โห แม่งชนหนีเตะขาล่วง <laughs> ครับ ลุยกุลิตบังบอล แทงช่องกลาง อื้อหือ ติดฟานไดนะ ติด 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 ไม่ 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 มีสมาธิทุกคน มีสมาธิ ลูมินิเกะ ลูมินิเกะ โดนนะคะ ล้อชนไปทีนึง เรียบร้อย แบบนี้ ไม่ได้เกิด ผมบอกเลย ไม่ได้เกิด เฮ้ย พลาดอีกเวลา แฮร์รี่เคนฝากขึ้นมา ออกข้างมา แบบนี้ไม่ได้ แทงเข้ากลาง โอ้โห ล้ำ ล้ำ ยิงเล่นเลย ล้ำ ถ้าไม่ล้ำก็มีโอกาสหลุด ไม่ไม่ยอง โอ้โห แบบนี้หวานเจี๊ยบ แฮร์รี่เคน โอ้ แฮร์รี่ เดี๋ยวหยอกหยอกหยอก เฮ้ยเจอปึ๊บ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 มา ยังยังครูตัวยังสปฏิกิริยาดี <laughs> อะไรคือสปติ พูดผิดพูดผิด แฮร์รี่เคน ไม่ใช่แฮร์รี่ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้ย โอเค มันผิดที่ผมนั่นแหละ ผมกดหลอดม่วงไง เออ มันผิดที่ผมเองแหละ เป็นแค่เหมือนเดิม เปิดโค้งๆ เห็นไหม เล่นเปิดก็ได้ ชิวๆเลย คือ จะแบบ จะเข้าในก็ได้ จะเปิดก็ได้ ออกข้างก็ได้แบบ ออกข้างโคตรดี เออ เอา จะออกเลยปะเนี่ย เกินไปนะ เอา เป็นไงอะครับน้องๆ แผนโหดจนฝั่งตรงข้ามต้องออก เจ้าผม โคตรดี จุ๊บจุ๊บ
ตาย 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 ตาย